เราจะเปิดเพลงคอๆไหม พี่ไลฟ์ก่อน เพลงจริง สวัสดีครับทุกคนอ่ะมาแล้วครับ เมื่อกี้ time limit ได้เวลาพอดีเลย
อันยองสวัสดีครับ
ดังไหมวะ
ดัง
สวัสดีครับทุกคนหกร้อยกว่าคนแล้ว
เยอะมากสวัสดีครับ
จะบอกว่าสวัสดีครับ ก็คือสวัสดีครับ จะบอกว่าวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่คนเอ่อพี่ๆเข้ามาดูไลฟ์พวกเราสองคนนะครับ
มาดูไลฟ์
ขายของ
ใช่ครับของเพจ Thailand ชาชาชานะครับ
ใช่ อยากรู้ว่าใครเข้ามาดูมั่งอะครับ ไม่มีเลย
ไม่มี <laughs> มี สวัสดีครับ
I want to go to bed but you arrive you live who care Oh tomorrow วันจันทร์เหรอ
Yes tomorrow Monday
อ้าวอยู่ด้วยกันเอาใครมาชิมาทีไม่ครับพวกมาทำงานกันครับผม
ใช่ครับผม
มาทำงานครับผม
สบายพี่หลับจะหลับไปจะไปเลยนะ
ไม่คือสบายมากทุกคน คือตอนนี้คือโซฟาที่เรานั่งอยู่ก็คือ สบาย อ่ะ นั่งดีๆ
จะอยู่
เมื่อกี้คือเราจะหลับแล้ว
ใช่แต่บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากทุกคน เราบอกไม่ได้เนาะ
ใช่เราบอกไม่ได้ ก็เอาเป็นว่าแบบเดี๋ยวค่อยบอกทีหลัง
ตอนนี้ออกจากน้องสองคนไม่ได้ ขอบคุณนะครับฝากติดตามพวกเราสองคนไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เอฟ ซี จากสปปลาวนะคะ
เออสบายด
สบายดีบีอใช่ไหม
สบายดีบอใช่
สบายดีบอ
ใช่สบายดี
ทุกคนดูครับ เขาก็เอามือมา
ไม่ผมก็แบบสำรวมไง
เอาสำรวมคนสำรวม
ใช่กำลังแบบดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ฮัลโหลสวัสดี
อยากให้ อยากให้พี่เขาได้ใจนะลูกน้องเจมส์
อ๋อ
ตัดภาพไปเมื่อกี้
ทริปนี้เราทำงานครับเราต้อง
ใช่ครับ เรามาทำงานเหนื่อยไหมครับวันนี้
เราต้อง
เอาตรงนะครับ เหนื่อยนะสำหรับเนทอะเป็นครั้งแรกที่เนท ไลฟ์ขายของถูกป่ะของเจมเป็นครั้งที่สองเนาะ
อ่าใช่เพราะว่าครั้งครั้งแรกจึงเคยไลฟ์ของอิเอ่อของอิชิตัน
อืม ติดตามไปแล้ว แต่ของเนทอะคือ ครั้งแรกเลยนะแบบตอนแรกตื่นเต้นมือสั่นเลยอะคือตอนแรกเนทคิดว่าทุกคนแบบไม่มีใครรู้มือสั่นแต่แบบพีพีบอกว่าเนทถือแล้วแบบมือสั่นตื่นเต้นอะ
อืม ถือของแล้วสั่น
คุณที่ชอบเล่นมุกอย่างนี้ตลอดเลยนะเอาตรง
<laughs> ไม่ก็มือสั่นอย่างนี้จริงๆตอนที่คุณถืออะ
ๆอ๋อ
จริง
แล้วอะไรเมื่อกี้มีคนบอกว่าให้พูดถึงบทที่เรา cast อะไรนะสับ
เซียนสับรางเหรอครับ
พูดถึงตอน cast เซียนสับรางหน่อยอะ คุณเจมส์
ก็เอาจริงๆก็เซียนสับรางนะครับก็เป็นซีรีส์แนวก็เห็นพี่
ใช่ครับเป็นซีรีส์ใช่
ไม่ใช่แบบเห็นพี่พุ่มกับเขาเคยพูดแล้วว่าแบบเป็นแนวแบบว่า เอ่อแนว love comedy แล้วก็มีสืบสวนด้วย
อืม
อันนี้ลองติดตามนะครับส่วนความรู้สึกก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เล่นนะครับผม
ใช่ใช่รู้สึกแบบตอนตั้งแต่ไปตอนไป cast นะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยคือเราก็ไม่เคย cast งานคู่เนาะแล้วก็แบบเป็นซีรีส์แรกเลยที่เราไป
ใช่
cast จริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำเต็มที่เพราะเราคือเขาเหมือนกับพี่ออฟอะพูดแล้วว่าแบบเขาอยากได้คนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเป็นคู่จิ้นที่มีคู่เสียง
อืม เออแบบใช่แบบเป็น แบบว่าเป็นคู่ที่แมสแมสหน่อย
ไอ้ คู่เสียงมีชื่อเสียงเออ
เออ <laughs> กดสิ
แล้วแล้วทีนี้ก็ ก็เหมือนเราก็โอเคไม่เป็นไรเราก็ทำเต็มที่เพราะเหมือนกับก็เหมือนกับหนึ่งก็ได้ลองประสบการณ์ได้ไปเจออะไรใหม่ๆเหมือนกับอ่ะถ้าได้ไม่ได้ก็ว่ากันเหมือนกับเราได้เรียนรู้แล้วว่าอ่ะการเจอ
อืม
พี่ๆเขาหรือว่าการที่ได้ประสบการณ์จากการ cast จะเป็นยังไงแบบอ่ะสมมติถ้าเราไม่ได้พี่เขาพี่เขาก็เห็นหน้าตาเราแล้วว่าโอเคน้องเป็นอย่างนี้นะครั้งหน้าถ้าเรื่องนี้ไม่ได้ครั้งหน้าอาจจะแบบเอามาลอง cast อีกทีนึงแต่ปรากฏว่าพอ
อืม อ่า อ่า
cast ไปเราก็ทำเต็มที่เนาะเรารู้สึกแบบ ถึงได้หรือไม่ได้เราก็ทำเต็มที่แล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยโอเคละเออก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อืม
ไม่เป็นไรแต่ว่าพอ cast เสร็จพี่ๆเขาก็เหมือนกับมาพูดชมพวกเราเนาะว่าแบบเหมือนกับเอ้ยน้องเคยเรียน acting มาหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเคยครับแบบนิดๆแบบพื้นฐาน
อ่า
basic
ของใครของใคร
ฮะของพี่ก้าเลยครับผมใครสนใจเรียนคลาส
<laughs>
acting ก็ทักไปได้เลยนะครับผมแต่
ที่ที่ที่ไหนครับผม
ที่ ที่
คาราแอค
คาราแอคครับผมคาราแอคครับผมติดต่อได้นะครับผม
คาราแอคครับผม ใช่ครับ
แล้วก็อ่ะกลับมาเรื่องเซียนสับรางแล้วทีนี้เหมือนกับเออเราเหมือนกับพอ cast เสร็จปุ๊บพี่ออฟก็โทรมาเป็นไงบ้างเราก็บอกเอ้ยโอเคนะพี่ผมพวกผมก็ทำเต็มที่ก็รอดูผลแล้วกัน
อืม
ใช่ครับผมแต่เราเมื่อกี้พี่ออฟเม้นต์มานะเราไม่อ่านเลยนะ
พี่ออกเมนมาว่าอะไรอะครับ
ใช่สิของฉันไม่ต้อง cast อ๋อ
อ๋อของของพี่ก็ต้อง cast เหมือนเหมือนกันก็แบบว่าตอนแรกตอนก็ตอนแรกที่เข้ามาไงมันก็ต้องแบบไปเรียนเพิ่มไปอะไรเพิ่ม
อืม เออไม่ก็ไป cast แบบดู แบบดูว่าแบบเหมาะกับบทนี้ไหมแล้วแบบจะโอ๊ยไม่ต้อง
อืม
cast หรอ
ถ้าไม่เหมาะก็เปลี่ยนคน
ไม่ต้อง cast หรอก็ก็ก็ cast อยู่นะ
ก็ cast อยู่นะใช
ก็ cast อยู่นะครับ
่
คุณพี่ออปชั่นก็ cast อยู่นะครับ
คาราแอคคาราแอคใช่ครับผม
คาราแอคครับผม
คาราแอคใช่ครับ หน้าเหมือนกันทุกวันเนื้อคู่กันหรือเปล่าอ๋อ
เดี๋ยวเหมือนตรงไหนเนี่ยเป็นพี่น้องกันทำไมต้องหน้าเหมือน
เป็นพี่น้องกันก็ ต้องหน้าเหมือนกันเป็นธรรมดาครับ
เออเนาะ
ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ อ่ะเนทเจมเล่นคู่กันสามเรื่องแต่ยังไม่ได้ใกล้ on สักเรื่องเศร้า
อ๋อคือช่วงนี้สถานการณ์ครับผมจริง
ก็ สถานการณ์โควิดด้วยนะครับก็เขาเรียกสำนวนไทยก็อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับผมใช่ปะ
ๆใช่อด
เออ
อดอ่าอดเปรี้ยวไปกินหวานถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกปะ เออ
ถ้าอดหวานไปกินเปรี้ยวจะแปลกๆพี่ออฟขำอะไรอ่ะขำอะไรขนาดนั้นน่ะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวนะ
เออข้ามข้ามไปเนี่ยข้ามข้ามไปพี่ออฟ
เดี๋ยวมีคนบอกว่า
แล้วมีมีคนบอกอะไร
ชอบน้องเนทตอนแสดงมากเลยค่ะอันนี้คือเรื่องไหนเหรอครับผมจะได้กลับไปดูนะครับว่าพี่ชอบเรื่องนั้นของผมแต่ก็ฝากให้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับผม พี่น้องใช่ครับพี่น้องก็วันนี้น้องเจมส์เขายังพูดอยู่เลยว่าขอบคุณนะครับพี่ชาย
เออแบบไม่แบบมันติดจากมันติดจากนัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยก็พี่ชายก็ถูกนี่
ไม่คือนัดแบบชอบพูดแบบคนที่แบบอายุแบบเยอะกว่าว่าแบบโอเคครับพี่ชายโอเคครับพี่ชาย
อืมไม่เป็นไรพี่ชายก็ได้พี่ไม่ว่าหรอก
เออโอเค
เออ เอาจริงๆ skill พิธีกรดีทั้งคู่ตรงไหนยังไม่ดีไว้ไปปรับนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ ใช่ก็ตื่นเต้นนะเอาตรงๆอันเอาตรงเอาง่ายๆคืออันไหนที่มีสาระ <laughs> เนทอาจจะไม่ค่อยได้แต่ถ้าไหนที่แบบ แบบเอาเอาไปเลยเนทแต่ขอให้พูดเป็นแบบให้พูดอยู่ในจุดจุดนี้นะเออก็แบบก็ก็เหมือนกับคือเนทเป็นคนที่แบบถ้ากดดันมาเนี่ยจะกังวลไปหมดเลย
คำว่าขันโตกนี่รู้ยังว่าคืออะไร
มองละขันตกไม่ก็เข้าใจว่าขันโตกก็คือคือเนทอะเข้าใจว่าขันโตกมันเหมือนกับที่ล้างเท้าก่อนเข้าบ้าน
ไม่ใช่อ๋อไอ้ที่แบบว่าเป็นแบบว่าเป็นขันแล้วก็แบบว่ามีจับยาวๆนั่นเขาเรียกว่ากระบวย
เป็นโอ่ง เออยาวๆแล้วก็แบบล้างเท้าก่อนเข้าบ้าน
ส่วนขันโตกอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ขันอาบน้ำ
อ่ะ อ้าวเหรอ
เนี่ย
พี่น้องจริงเหรอลองแกล้งแกล้งมองหน้ากันหน่อย
นี่ shipper เหรอคนเนี้ย
shipper นี่บอกปะ
เอาบอก
เอาเล่นทำไมต้องมองหน้าพี่เอาดูมือ ดูเขามาอยู่อยู่ก็เอามาสัมพงสัมผัส
ไม่ก็จะมันหนาวไงตรงเนี้ย
เออแต่หนาวจริงนะ
จริงหนาวจริง
อากาศดีมากครับที่ตอนนี้ภูเก็ตไอ้ยไม่ <laughs> กระบี่ครับกระบี่คือตอนนี้กระบี่คือเย็นฝนตกทั้งวันแต่ว่ามัน ไม่ดีก็คือแบบถ่ายรูปไม่ค่อยได้เนาะแล้วก็ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้แต่นี้ก็ได้รูปเยอะอยู่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้เราต้องเอ้ย
อ๋อได้ได้แหละมั้งคือคือเราอะมาที่ทริปกระบี่กันใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าแบบเรามาทำงานแต่ว่าอ่ามันไหนๆก็มีว่างนิดๆหน่อยๆแล้วก็แบบลองถ่าย vlog นิดนึงว่าแบบจะเป็นยังไงในกับเจมาทำงานที่นี่ก็มีพี่มาร์คด้วยอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะจะได้ดูหรือเปล่านะครับแต่เราก็ถ่ายไว้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวให้
ใช่ ใช่ครับเราถ่ายถ่ายเก็บไว้
ให้พี่ออฟ พิจารณาดูว่าแบบเอ้ยถ้ามันตัดต่อแล้วโอเคหรือแบบ หรือแบบเอออยากแชร์ให้คนอื่นได้ดูอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวได้ดูกันนะครับแต่เน็ตก็เน็ตกับเจไม่รับประกันนะครับว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่าเพราะมันก็เป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยในการถ่ายแล้วก็
ใช่
มันไม่ได้แบบคือไม่ได้เขาเรียกเราถ่ายกันเองสองคนนะเนาะเออลองถ่ายดูว่ามันจะรอดหรือเปล่าครับผม
อืม อืมพี่เบียมบอกว่าเกินไปแล้วนะ
เกินไปแล้วนะห้ามห้ามยุงกัดน้องฉันนะ
ห้ามยุ่งกับ
ห้ามยุ่งกับน้องห้ามยุ่งกัด
<laughs> ห้าม
ยุง
เขานิ้วเบียด แบบคำว่านิ้วเบียดคือแบบพิมพ์ผิด
อ๋อเห็นปะใครผิดนี่พี่บีเอ็ม
พี่บีเอ็ม
เห็นปะ
ใช่
ผมก็อ่านถูกยุงกัดคุณ
เอ้ยไม่ดี
พี่ออฟ ถ่ายก็ตัดถ่ายไม่ดีก็ทิ้งไปนะ
เฮ้ยใจร้ายอ่ะ
จริงๆคือถ่ายดีหรือเปล่าเนี่ยว่าถ่ายดีนะแต่ว่าหน้าเน็ตเนี่ย <laughs> สิวขึ้นเต็มเลยพี่แพ้น้ำอ่ะ
ไม่ มันเป็นธรรมชาติมันไม่เป็นไรหรอกทุกคนย่อมเกิดมามีสิว
อืม เอ่อกระบี่บ้านหนูเองอยากเจอพี่ๆใช่ครับไว้เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสแล้วแบบโควิดไม่มีมาเจอพวกเราได้นะครับผม
อ๋อ ได้ครับผม
ใช่เพราะช่วงนี้ก็เข้าใจนะครับโควิดมาก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม ถ้าพี่ออฟไม่ให้ลงเปิดช่องเอง เอ้ยไม่ได้นะครับ
ไม่นะครับเดี๋ยวพี่ออฟงอน
เออน้องเจมส์ครับช่องเจมส์สุขอัปเดตอัพคลิปหน่อยครับ
อ๋อแต่เอาจริงๆก็ ช่วงนี้ทำงานค่อนข้างเยอะครับก็เลยแบบไม่มีเวลาตัดเลย
พี่บีเอ็มบอกว่า
ยุงยุงยุง
ยุงยุงนิ้วใหญ่หมายถึงยุงยุงจะพิมพ์ยุงยุงแต่นิ้วพี่บีเอ็มเขาใหญ่
อ๋อ อ๋อ
ใครจะกล้าว่าพี่บีเอ็มนิ้วใหญ่ไม่เหมือนยิมนะ
<laughs>
เอออยู่ก็ไปว่าพี่บีเอ็มเนี่ยรับไม่ได้นะพี่บีเอ็มมาว่าพี่ผมได้ไง
ว่าว่าอะไร
ว่าว่าอะไรนะหน้าคุดอะไรเงี้ยเป็นผมผมไม่ยอมนะเอาตรงมาว่าพี่ผมหน้าหน้าคุดได้ไงอ่ะเออ
ไม่เห็นเหมือนเลย
น้องไม่เหมือนเลย
ออกจะหล่อขนาดนั้น
ไปทำบุญเชียงใหม่กันนี่ ไปครับไปครับผมกับเจมว่างครับผม
ไป ไปทำบุญเชียงใหม่
ไปครับไปจะถามทาง Domundi ไปครับในเจมไปแล้วครับถึงไม่ว่างเขาก็ต้องไปครับอืม
ใช่ครับ
ทำไปหวานไหมครับยังไม่ได้ชิมเลยครับ
เค็มอยู่นะ
น่าจะเค็มอยู่นะครับผม
<laughs> รอดูซีรีส์นะฝากติดตามด้วยนะครับผมก็ทั้งของเอ้ยก็ของเราทั้งสามเรื่อง
อ่าของเจมของอ่ะ
เอ้ยของ
มาเฟียเมื่อไหร่
ของเจมีสี่เรื่องมีมาเฟียเดอะซีรีส์นะครับแล้วก็มีอย่าเอ่อมีพี่เจคนกลางอย่าเล่นกับอนนท์แล้วก็เรื่องเซียนสับรางนะครับผม
อืมครับผม
ส่วนพี่เนทอะครับ
ก็ของเน็ตนะครับบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับเป็นหนังนะครับผมก็ เอ่อเน็ตเน็ตคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้เมื่อโรงหนังเปิดนะครับผมแต่ character ในหนังก็จะเป็นเด็กเรียบร้อยนิดนึงนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างเรื่องกับนนท์พี่เจคนกลางแล้วก็ล่าสุดเลยครับเซียนสับรางนะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมรับรองว่าพวกเราสองคนทำเต็มที่แน่นอนครับผม
ใช่
ก็เดี๋ยวอีกสักพักจะไปแล้วนะครับผมอีกสักประมาณสัก อ่ะสิบนาที อ่ะ
อืม
อ่ะสิบนาทีก็ได้
เหมือนเจ็บกว่าเดิมอย่างเงี้ย
มันจะเอ้ยพี่บีเอ็มผมอยู่ฝั่งพี่อยู่แล้วปะ
เออใช่
เออ
เดี๋ยวไปบอกยิมว่าอย่าว่าไปว่าอย่าว่าพี่บีมว่าหน้าเหมือนครุฑนะไม่เอานิสัยไม่ดี
ใช่ Why is the background so dark? I don't know because like the color is dark.
คือมันเป็นสีดำครับ
ใช่ครับผม บี เอ็ม ได้อยู่ Domundi ไหมอ่ะ
ตอบตอบไม่ถูก
<laughs> ตอบไม่ถูกไหมครับ
อยู่ไง เออ
พี่พี่เบิ้มอยู่กับเอ้ยอ๋อไม่ใช่พี่บีเอ็มพูดผิด เฮ้ยผมพูดผิดผมพูดผิดคุณคุณขำดังไปนะคุณเจมส์
พี่เบิ้ม
คุณขำดังไปนะคุณ
หนักกว่าคุดอีกแล้วเมื่อกี้
อ้าวเหรอผมพูดผิดผมเผลอพูดชื่อ
เออ พี่เบิ้มพี่บีเอ็มจะเจอนี่เจมไม่เกี่ยวแล้วเจมพูดเลย
โค้งอันตรายขับตรงได้ไหมคะ ต้องลองดูครับพี่ก็ไม่เคยขับตรงเหมือนกันครับหลอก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 
โค้งอันตรายขับตรงได้ไหมแบบนี้
อ่ะน้องเจมส์พี่เนทกับท้องฟ้าอะไรสดใสกว่ากันคะ
อ่า ภูเขาครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับผม เรื่องนี้เลิกพายได้ยังคือคู่จริงอะไรคือเป็นพี่น้องจริงๆ
ใช่ครับผม
เออ พี่น้องจริง
ผมไม่ขี่เรือเอ้ยผมไม่นั่งเรือครับผมขี่เจ็ตอย่างเดียว
เอองง
ใช่เร็วดี
อืม
ที่กทมจะได้มีโอกาสเจอกันไหมครับอันนี้คือต้องรอดูตามงานเลยนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้แบบ เจอกันลำบากมาก
ใช่ครับผม แต่เราเจอกันบ่อยเนาะ
ใช่ก็เรา เราก็ต้องเจอเจอเจอกันเจอกันแต่ลืมพัน
ทุกคนพี่เบมเขาเปลี่ยนเรื่องอยากเล่นกับอานนท์เป็นอยากเล่นกับปานินนะครับ
ทำไมถึงชื่อว่าปานิน
เออนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เบมทำไมผมทำไมเนชื่อปานิน
พูดดิ เออทำไมอ่ะ
พี่เออหน้าผมเหมือนปานินเหรอครับ
ทำไมต้องบอกว่าพี่ชายผมหน้าเหมือนปานินนะครับ <laughs>
แบรนด์เสื้อของพี่เจมส์พี่เจมส์ไหนเนี่ยพี่เจมส์จะทำแบรนด์เสื้อเหรอ
อ๋อไม่ครับผมผมไม่ได้บอกว่าทำแบนเสื้อ
ไหนมีกำไรไปเอามาดิ
เอ้ย
เขาเปิดตัวได้ยังอ่ะหรือยัง
จริงๆจริงๆตอนนี้แบบรอ
เก็บไว้ก่อนแล้วกันเก็บไว้ความลับเนาะหรือยังไงหรืออยากอยากโชว์เลยวะ
จริงๆตอนนี้แบบรอแพ็กเกจจิ้งก่อนนะครับผม
อ๋อเฮ้ยแต่เขาบอกว่าแพคเกจจิ้งอลังการมากนะครับผม
อย่า
ผมนี่อ้าวอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวอย่าเพิ่ง spoil โอเคอย่าเพิ่งพูดอย่างนั้นเดี๋ยว
ไม่ไม่ ไม่ไม่คืออย่าพูดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเอง
อ๋อเดี๋ยวเจ็บเอง
<laughs> ใช่ครับผมก็ก็เดี๋ยวถ้าเผื่อออกแล้วเดี๋ยวจะให้พี่เนทใส่เป็นคนแรกเลยครับ
อืมเดี๋ยวก็รู้นะไม่คนแรกหรอก
ใส่กล่อง ใส่กล่องช่วยแพ็คขายเป็นคนแรก
เออได้นะ
คนเล่น
เออ เออ
คือเลื่อนอ่านเป็นอยู่เหรอ
ไม่คือ เราควรอ่าน
เฮ้ยเนี่ยเราควรอ่านของคนนี้
อ่ะตอนนี้พี่น้องอนาคตล่ะอนาคตก็พี่น้องอะครับ ทำไมอ่ะ อ๋อชิปปะชิปปะ
ชิปปะชิปมั้งเหรอครับคล้ายๆอยู่นะพี่ออฟ
ชิปปะชิปปะ พี่ออฟคิดถึงพี่ออฟจังเลยอ่ะคุณคุณอันนี้คุณคุณเจมส์กับผมคิดถึงคุณอ่ะ คุณพี่ออฟครับ
ใช่ครับ
เออ
ทุกคนครับผมถ้าแบบเผื่อแบบใครอยากแบบว่าใครอยาก support พี่พี่ออฟนะครับผมส่งหนังผีไปสักสองสามเรื่องให้พี่ออฟดูนะครับ
วันนี้กินข้าวใหญ่คิดถึงพี่ออฟทุกทีเลยเอาลงเนาะ
ช่วง ใช่ มันอร่อยเถอะพี่ชอบครับ
เออแต่ผมก็ผมอร่อยนะ
คุณคุณ
ปลานิลผมเป็นปลานิลไง
ผมชอบกินปลาสวายมากกว่า
ปลาสวาย ปลาสวายเขาไม่ให้กินนะมันเป็นปลาปล่อยไม่หรอ
ปลาสวายกินได้ปะ
โปร โปรมันกินนะกินได้แต่ส่วนมากคนเราอะเวลาเราให้อาหารปลามันเป็นปลาสวายนะ
เอ้ย ปลาดอน รู้จักปลาดอนลี่ปะ
ปลาดอลลี่คุณกินปลาดอลลี่เหรอ
ปลาดอน
อ๋อปลาดอลลี่เขากินอยู่แล้ว
ไม่ปลาดอนลี่จริงๆมันคือเนื้อปลาสวายปะ
คุณปลาดอลลี่ก็คือปลาดอลลี่ป่ะ
ไม่ไม่ มันไม่ไม่ใช่
โนไม่ใช่ปลา
ไม่ปลาดอนลี่มันเป็นชื่อของเนื้อของมันที่เอามาแปรรูปแต่จริงๆแล้วมันคือปลาสวาย
ปลาสวายมันต้องเหนียวเหนียวปลาสวายมันคือทำเขาเรียกอะไร ทอดมันใช่เหรอ
นั่นมันปลากราย
อ้าวเหรอผมไม่รู้อ่ะอ้าวเงาลูกชิ้นปลาสวะเอาลูกชิ้นปลากาย โอเคผมขอโทษแล้วกัน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในทวิตแน่ว่าปลาดอลลี่ทำมาจากปลาอะไร
คิดถึงนะคิดถึงแค่เจมส์ขี้โมพี่บีเอ็มเมื่อวานยังคุยกันอยู่เลยมาคิดถึงแค่เจมส์เลย พี่เนททำหน้าเสียคำว่าพี่ชายทุกครั้งเลยนะโอ้ยพี่เนทหน้าออกขนาดนั้นเหรอครับ
โอ้ยแล้วรูปคางเก๊กมาก
นี่ครับ เก๊กมากอะ
โอ้ย
เฮ้ยเราเราอ่านดีเลยมากหรือเขาพิมพ์มาเยอะกันเนี่ยอ่าเนียนเนียนเดี๋ยวแฟนคลับด่าพี่แน่นอนหาว่าพี่ไปว่าน้องน้องน้องเป็นปานี
ใช่
โอ้ยใครจะกล้าว่าพี่บีเอ็มมีแค่ยิมคนเดียวเหรอที่ว่า
ที่ว่าว่าอะไรครับ
ไม่จะพูดได้เหรอไอ้นะไอ้นะ
เอา
ไอ้นะโค้ดเหรอ ไม่เหมือนใครบอกเหมือนอันนี้เถียงเลย ส่งเรื่องหกทับห้าปางหมาท้าผีให้พี่ออฟดูโอ้ยอย่าเลยครับ
พี่ออฟชอบมาเรื่องนั้นอ่ะเป็น my แบบเป็น favorite ของพี่ออฟเลยนะเรื่องนั้นอ่ะ
เรื่องอะไร เรื่องอะไรนะ
หกทับห้า ปากหมาท้าต่อยอะ
เฮ้ยปลาดอลลี่คือตุ๊กตาดอลลี่เห็นไหมปลาดอลลี่
ไปกันใหญ่ละเหมือนขันโตก
หันตกเหรอ
ปลาดอลลี่ก็คือฮะเห็นไหมมีคนบอกอยู่ว่าปลาดอลลี่ก็คือปลาสวายเห็นปะ
อ้าวจริงปะเนี่ยอันนี้คือจริงเหรองั้นสเต็กปลาดอลลี่ก็คือปลาสเต็กปลาสวายนี่เหรอ
จริง ใช่คือเขาเอาเนื้อปลาสวายมาทำเป็นปลาดอลลี่ไง
อ๋อเนี่ยคุณพิงขนาดนี้เดี๋ยวเขาก็เข้าใจผิดกันหมด
ไม่ผมเหนื่อยแล้วผมเมื่อย
คุณมาพิงขนาดนี้โอ้โห
โอเคหน้าครีดเท่ากับน่ารักความหมายของยิมคือน่ารักเถอะ
อ่ะอ่ะอ่ะให้ให้เขาอยู่กันสองคนแหละเขาคุยกันรู้เรื่องผมว่า
เออจริงๆเออแต่ตีกันบ่อยมาก <laughs> ตีกันบ่อยเลย
เออเตียนบ่อยนะ ไปก็ไม่ชวนโอ้โหเสียใจ อ่ะครับเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะไปนะ
ครับผม สวัสดีนะครับ แต่แต่จริงๆนี่คือแบบหลายคนโอ้พันคนปรบมือ
ไปพันคนแล้วขอบคุณครับ อันนี้อยากอันนี้ไม่ได้หลงเข้ามากันดูใช่ไหมครับ
ขอบ คือแบบว่าไม่ได้กดผิดใช่ไหมครับซบซบได้เราไม่ถือผาครับเคยดีว่าผมแบบ
น้องเขาเหนื่อยก็เออแต่ว่าเนด้ากลัวคนเข้าใจผิดไงคือ
ว่าว่า
ว่าแบบเออแบบพี่น้องกันเห็นพี่น้องที่ไหนซบกันล่ะ
โอ้โหพี่น้องหลายๆพี่น้องหอมหัวกันได้หอม
เฮ้ยแต่พี่น้องก็ซบกันได้ปกตินะเอาตรงๆไหนหอมดิ
หอมแก้ม วันนี้ไม่ได้สระเลยผม <laughs> พูดเล่นนะครับผมอันนี้ครับผมอะไรเนี่ย ฮะ
พี่ซี
เกี่ยว
เดี๋ยวนะพี่ซีดูแบบเงียบๆอ๋อ
เออไม่มีพี่ซีในไลฟ์ครับ
พี่ซีครับ พี่ซี
ตอนนี้อยู่สองคนครับผม
ขอซบด้วยได้ไหมคะ
เจอกันที่เชียงใหม่ดิว
ซบคนไหนดีเอ้ยอยากไปเชียงใหม่อยากไปทำบุญครับผมอยากไปทำบุญ
อยากไปบ้านยิมเอ้ยยิม
ป้ายิมอยู่เชียงใหม่เหรอป้ายิมอยู่ลำปาง
ยิมอยู่ เอาเหรอบ้านอยู่ลำปาง
เหนเตอร์วะไม่รู้อะ
ไม่รู้
เข้าใจผิดว่าเป็นแควน
เป็นแควน
อ๋อซัมซัมซัมนี่ไงสะพานแม่น้ำแควน กันนะคุณเคยไปปะ
ไม่เคยครับ
จริงปะเนี่ย
ผมไม่เคยไปแควน
หรืออยากเป็นแฟนเอ๊ะ
จริง อะไรนะ
เอ๊ะเอาเลยครับพี่น้องกันก็เล่นหยอกๆกันอย่างนี้ก็ได้โกหกบาปนะคะ
รอ
<laughs> ผมไม่ได้โกหกครับ
วันเดียว เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับซุป
ไอ้คุณจะไม่ไม่จบกับปลาดอลลี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ผมเจอพอดี
เจออะไรวะ
ปลาดอลลี่คือปลาสวายชนิดหนึ่ง
อันนี้คือความอ่าวันนี้ได้ความรู้หลายอย่างอะนะ
อ่ะอย่างเช่น
ตั้งแต่อะไรนะขันโตก
ขันโตก
ขันโตกแล้วก็ อะไรนะอะไรทงทงนะห้าง
ธงธง
ธงธงมันแปลว่าอะไร
เรือธงอะไรสักอย่าง
เรือธงใช่เรือธงครับผม
เรือเรือหัวธง
เรือหัวธง
ไม่ใช่เรือหัวโถง
ครับผมโอ้ยมีคนบอกเจมเน็ตด้วย
เจมเน็ตเหรอครับ
เจมเน็ตครับผมเจมเน็ตมาจากไหนครับเนี่ย
เจมเน็ตไม่ค่อยดีเลยครับอยู่แถวนี้
เจมเน็ต
เจมเน็ตเจมเน็ตเอาพูดเล่นเป็นเน็ตแบบว่าเป็นเน็ตที่เงียบไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
ทุกคนพี่น้องมันเขาก็กอดเขาก็ซบกันได้ปกตินะครับเนี่ยเราสองคนอาบน้ำด้วยกันไหม
เราสองคนอาบเราสองคนอาบน้ำด้วยกันไหมคือพี่ซีชวนใครครับพี่
พี่ซี เออพี่ซีเลือกคนไหนดีกว่าครับพี่ซีเออเลือกคนไหนดีกว่าครับ
เออพี่ซีเลือกคนไหนดีกว่า ใช่ครับ ผมเป็นสายแบบชอบอาบน้ำตัวหอมหอม
เอาหมายถึงพี่ตัวเหม็นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ส่วนพี่เนี่ยแหละชอบอาบน้ำแล้วไม่เช็ดหัวคือหัวเปียกตลอดเลยเวลาเช็ดนี้
ใช่ครับผมก็อยากให้คนมาเป่าผมให้ไง
โอ้ยคอโอ้ยคอทันมา
งงมาก บ้านอยู่ลำพูนบ้านน่ะบ้านตาอยู่ที่น่านอ้าวใครบ้านอยู่ใครอยู่ลำปาง บ้านคนไหนอยู่ลำปางมั่วหมดเลยคนเน็ต
มัวไปหมด อะไรนะครับผม
บอกบ้านน้องผิดหมดเลยสารพออ้าว
จริงปะเนี่ยเอานี่คิดว่าเน็ตอยู่เอ้ยไม่ใช่
จริงไหมเนี่ย แต่คุณเจอยู่กาฬสินธุ์นะ
ใช่ผมอยู่กาฬสินธุ์นะบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
พี่เบนบอกเลือกพี่ไม่ต้องเถียงกันอืม
ส่วนพี่พี่จีก็จะตอบกับพี่บีเอ็มว่าขออาบคนเดียวดีกว่า
สวัสดีครับพี่บิว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ซีหมายถึงอาบน้ำด้วยกันหรือเปล่า อาบน้ำด้วยกันเดี๋ยวสักวันนะครับคงคงอาบด้วยกันแหละ เนาะสักวันมันต้องมีสักวัน
ใช่ อยากโดนพี่พี่ดูบัณฑิตรับน้องจังเลยอ่ะ
เอออยากไปทุกที่แล้วเนี่ยอยากไปกับพี่ดูมันดินี่โดยเฉพาะอยากไปกับพี่ซีมากรู้เปล่าพี่ซี
เออ เออ อยากจะรู้ว่าพี่ซีจะรับน้องยังไงอ่ะ
แต่พี่ซีดูครับพี่ซีเป็นคนไม่ใจร้ายนะในรุ่นพี่อ่ะ ยิ่งพี่มาร์คพี่มาร์คนี่คือใจดีสุด
ใช่เออคือต้องพูดถึงพี่มาก่อนเลยใช่
เออพูดถึงพี่มาร์คหน่อย คือพี่มาร์คเป็นพี่ที่แบบน่ารักมากครับเพราะเหมือนกับแบบ
ใช่ อบอุ่นอ่ะ
อบอุ่น
ใช่
เหมือนกับวันนี้ก็ถ่ายรูปให้เน็ตด้วยเพราะคุณเจมส์เขางองแง
ใช่ อุ้ยไม่ผม
งองแงไม่อยากออกจากห้อง
ไม่คือฝนมันตกไงแล้วแบบคือผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดแบบโดนฝนปล่อยๆเงี้ยผมจะจามไงแล้วแบบ
อืมแต่ว่ามานั่งข้างนอก
ไม่มันไม่โดนหัวแต่แบบไอ้ที่ที่คุณจะไปไปถ่าย
อ๋อโอเคโอเค get get แต่ผมเข้าใจคุณผมเข้าใจคุณภูมิเป็นภูมิแพ้ไม่แต่พี่มาร์กก็วันนี้เราเป็นพิธีกรด้วยกันใช่ไหมครับแล้วก็พี่มาร์กก็ให้คำแนะนำหลายๆอย่างเลยดีมากแบบเออเดี๋ยวจะทำอย่างนี้นะเราจัดการพูดอย่างนี้ชื่ออย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออพี่มาร์กแบบดีเนาะเหมือนกับช่วยเราหลายๆอย่างเลย
ใช่ ใช่ อืม ดีมากดีมาก อ่ะฮะวันนี้ทอมมี่บอกว่าอยากทำเรียลลิตี้ไลฟ์ออนเซนแรงมากเซนเซอร์ยังไงอะ
เอ่อ พี่ทอมครับเอ่อไหนพี่ทอมลองทำให้ดูก่อนเดี๋ยวผมจะเป็นผู้ชมก่อน
อืม
เดี๋ยวพี่ออกบ้านแล้วนะ
จริงๆก็คือแบบว่าพี่มาก็รู้สึกแบบว่าคือเอาจริงๆอ่ะ คืออยู่ด้วยแล้วแบบ
สวัสดีครับพี่ฟองอืม
รู้สึกอบอุ่นแบบว่ารู้สึกเราแบบเออแบบสบายใจอ่ะ
อืม
ใช่เพราะว่าแบบว่าเราก็ไม่เคยแบบว่าที่จะมาแบบทำงานแบบนี้กับพี่มาร์กไง
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่เราทำงานแยกกับพี่พี่
ใช่
Domundi แล้วก็มีพี่มาคนหนึ่ง
ใช่ ใช่แล้วก็มีพี่มาร์คคนหนึ่งก็รู้สึกแบบว่า คือแบบ เราแบบว่าเออเราก็บางทีเราก็เกรงเกรงใจพี่มาร์คใช่ป่ะ
เออเกรงใจพี่มาร์กเนาะแต่แบบพี่มาร์กก็แบบยินดียินดีทุกอย่างแบบตอนถ่ายรูปอย่างเงี้ยก็คือจริงๆอ่ะพี่มาร์กจะต้องถ่ายก่อนเนี่ยใช่ไหมแล้วทีนี้พี่มาร์กบอกเอ้ยเนทถ่ายไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้เนทก็เกรงใจเนทก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพี่เนทถ่ายให้พี่ก่อนเลยเพราะว่าคือมันเป็นตาพี่มาร์กถ่ายไงเราก็แบบเหมือนกับพี่มาร์กเขาก็ยอมน้องอะเนาะ
ใช่ อืม ใช
เออแต่ก็คือ่พี่มาร์กก็น่ารักเป็นพ่อพระจริงๆครับ
จริง
ก็คือเหมือนตอนนี้ก็
daddy อะ
daddy ของพวกเราครับเป็นพ่อของพวกเรา
ของใช่เป็นใช่เป็น daddy ของพวกเราจริงๆ
อืม
ใช่ครับ ดีใจมาร์คพี่มาร์คใส่เสื้อผ้าเยอะขึ้นแล้ว
ใส่เสื้อผ้าเยอะแล้ว
ฮะ
อืมก็เหมือนกับพี่พี่มาร์คไม่ค่อยถอดเสื้อแล้วไง
อ๋อ
หรือเปล่า
ใช่ครับ จริง
จริงแล้ววันนี้ได้ทำพิธีกรคู่กับพี่มาร์คก็เออก็หนุกเนาะแบบ
ๆใช่แบบ
แบบดูแบบ
เรารู้สึกแบบ
โบบาโบบานิดนึงดูแบบเราไม่เก่งไม่แบบ
เรารู้
คือสำหรับพี่ทำกับพี่มาร์คไม่ไม่ได้เก่งนะแต่แต่แค่แบบเราไม่รู้ว่าแบบการทำงานจะเป็นยังไงกับรุ่นพี่เนาะแต่แบบพอทำงานกับพี่มาร์คจริงๆก็แบบก็ดีเลยอะ
คือเรารู้
sugar daddy
ใช่คือเรารู้สึกว่าหนึ่งชั่วโมงเนี้ย ที่เราไลฟ์อะเป็นอะไรที่แบบ สั้นมากๆเลยอะเพราะแบบเรามีความรู้สึก
อืมเอ้ยหนึ่งชั่วโมงจริง
ใช่อาจจะเลยด้วยมั้ง
เพราะว่าเหมือนกับเนี่ย แรกๆอ่ะพูดไม่ค่อย รู้เรื่องแบบไม่ค่อยดีอะเพราะเหมือนกับตื่นเต้นด้วยใช่ไหมแล้วพอแบบพอไปไปมาๆพูดเยอะขึ้นโอ้โหโคตรเพลินเลยแบบอยากขายต่อเลย
อืม
นี่คือตอนแรกเขาหมดแล้วใช่ไหมก็แบบโอเคงั้นไปขายของ
อืม
ที่เขาขายเมื่อวานต่อพวกกระเป๋าเอยหรือว่าพวกเสื้อเอยเพราะเหมือนกับยังอยากขายต่อไงเออนี่ไงมาร์คเจมได้ไหมคุณสรพ
อืม อืมอืมก็ถามคุณไม่ได้ถามผม
พี่มาร์คเหรอ
แบบว่าพี่มาร์คแบบ take care เจมดีไหมคุณสรพรดีป่ะ
ดีดีครับพี่มาร์คพี่มาร์ค
ดี
take care ดีแต่สอพอก็
take care ดีมาก
take care ดีนะเอาตรงๆ
ใช่ครับ
ถ้าสอพอ take care ไม่ดีอ่ะสอพอก็ยอมเลยแต่สอพอ
อืม
take care ดี
ใช
ผ่มมาถามทุกครั้งว่าแบบเออ
เอ้าพูดต่อเลย
ไม่ผมก็ถามเจมส์ทุกครั้งไงว่าเอ้ยโอเคไหมอันนี้โอเคไหมเอาอันนี้ไหมแต่เขาชอบปฏิเสธผมทุกอย่างเลยอะครับ
ไม่ผมเกรงใจไงแบบ
ไม่ต้องเกรงใจนะเราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอไม่ต้องเกรงใจกัน
แบบว่าบางบางทีก็รู้สึกว่าแบบเออแบบบางบางอย่างเงี้ยแบบเราทำเองเองได้อะไรเงี้ยแบบกลัวแบบว่าติดเป็นนิสัยไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
จริง
เมื่อกี้ใครพิมพ์มา
ๆอีกสี่นาทีเราไปกัน
เอาจริงไหมฉันต้องพิมพ์แบบตั้งใจอ่ะเนอะ ไปดีกว่าเจอตัวจริงเมื่อไหร่ค่อยทุบเอว ทุบทุบเจมทำไมไม่ให้ทุบนะครับ
โดนหยิกหลังแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ใช่แบบเนี่ยโดนทุบเอง
จริง
เรือเยลลี่จะลงออนเซ็นได้ไหมนะต้องลงทุกคนครับท่านสรพลงทุกคนต้องลงนะครับ
อืม
ถือว่าเป็นเด็กใหม่ทุกคน
เอ้ยอีกเอ้ยเดี๋ยวอีกสี่นาทีเดี๋ยวเราไปนะ
อ่าเดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะครับสี่นาทีเราต้องไปแล้วนะครับผม
ทุกคนครับฝากติดตามเพจร้านของเจมส์กับน้องสาวด้วยนะครับ
อ๋อ อ่ะอ่ะเจมพูดเลย
อ่าฝากติดตามเพจอ่า เดี๋ยวเรายังไม่บอกว่าจะขายอะไรไง
อ๋อ เอาไม่บอกจะขายอะไร
เอ้ยไปเอามา spoil ดีกว่า
เออ
เออเอามา spoil ดีกว่า
เอาก่อนที่ อ่ะ ซื้อเสื้อมายังอ่ะเสื้อ ทุกคนครับผมอ่ะก็ถามน้องหลังไมค์ด้วยนะว่าแบบเอ้ยสนใจไหมจะเอาไหมคือจะซื้อให้จริงๆเพราะแบบคือเนทอยากอุดหนุนของออท็อปใช่ป่ะล่ะแต่ว่าเราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะว่า คือขนมคือเราก็ จะซื้อแล้วแต่ว่าทีเนี้ยเสื้อเสื้อผมก็ถามคุณเจมส์คุณเจมส์จะเอาไหมคุณเจมส์บอก คุณเจมส์ก็บอกเลยนะคุณคุณเจมส์บอกสวยดีแต่ผมรู้สึกว่าคุณเจมส์ก็คงไม่ได้ใส่ไปไหนหรอกก็เลยแบบไม่ได้ซื้อ
แบบ แบบว่าแบบใส่แบบมาเที่ยวไอ้ทะเลอย่างนี้ได้ไงแต่แบบว่าเราก็น่าจะไม่ได้มามาบ่อย
ใส่ไปเชียงใหม่มั้ง
ใส่ไม่ นี่ครับฝากด้วยนะอันนี้เป็นกำไลจากร้านเจมนะครับแต่ว่ายังไม่ได้วางขายเพราะว่ากำลังแบบทำแพ็กเกจจิ้งอยู่เห็นไหมครับอันนี้
อ่า ไหนคุณไม่เห็นเลย
เนี่ยแต่แบบว่าเจมว่าน่าจะเหมาะกับพี่เน็ตอะไรอย่างเงี้ย
เออทุกคนแล้วนี่อันนี้ใช่ตัว S ป่ะ
ไม่ใช่อันนี้เป็นหัวกะโหลกไม่ไม่ถ้าตัว
เขาไม่ใช่หรอ
S อีกคอลเลกชันนึงจะเดี๋ยวขาย
อ้าว คุณนี่ผม spoil ไปหมดเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขายคอลเลกชันแรกก่อนอันนี้ฝากติด
ผมนี่ตัวโป๊ะเลยนะ
อันนี้ฝากติดตามเพจร้าน Black Daisy ไว้ด้วยนะครับผม
อืมอยากใส่แล้วเห็นชื่อก็อยากใส่เลยเหมือนอยากบวกเลยอ่ะ
อยากใส่กำไลเหรอ
มาอยากบวกเลยเจ้าของเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
หลอกหลอกหลอก
ครับผมอุ้ยขอบคุณ
นี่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 เฮ้ยทำไมเน็ตเจมเวิร์น่ารักขนาดนี
น่ารักมากเลยขอบ้คุณนะคะ
เขียนไอจีผิดหรือเปล่าครับเนี่ย
ถูกถูกถูก
อ๋อถูกแล้ว
Black Daisy บี เค เค นี่ลืมชื่อ ไอ จี ร้านตัวเอง
อ๋อสวัสดีครับพี่บีสนี่
ฮะ
เผื่อความสวัสดีครับพี่ไม่ใช่
เอา สวัสดีครับ โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปเลยไหม
อ่ะไปเลยก็ได้
หรือยังไงหรือคุยต่ออีกสองนาทีได้ได้
สองนาทีสองนาที ง่วง Happy Birthday นะครับ Happy Birthday พี่บีสเร็ว Happy Birthday ครับพี่บีส
Happy Birthday ครับพี่บีทมีความสุขมากๆนะครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันครับพี่
อืม
ตัว S นี่มาจากสี่กับศูนย์หรือเปล่าเออไหนแต่ไม่ได้พูดไม่ได้เพราะมันเป็นคอลเลคชันจริงๆมันไม่เกี่ยวหรอก
ไม่ไม่ได้ครับผมไม่ แต่แบบว่า
เวอร์มาก
เราอยากให้มันแบบว่าเป็นความหมายที่ทุกคนไปตีความเองมากกว่า
อ๋อ อื ม
ใช่
อ่าพี่ออฟบอกว่าพี่พีบอกเน็ตมือสั่นมากใช่ดิครับพี่อ่อฟไม่มีพี่ออฟมาให้กำลังใจเนาะ
ใช ถือแบบถั่วเช็คจนแบบเป็นถั่วบดแล้วอะแบบ
ไม่ไม่นะเออแบบตื่นเต้นไงคือแบบมือสั่นเอาตรงตอนนั้นก็แบบ ก็ก็ จริงๆก็ไม่รู้จะสั่นทำไมนะแต่ตื่นเต้นไงเพราะเราก็ไม่เคยขายของไม่เคยมีสคริปต์พูดจริงจังขนาดนั้นอ่ะเออ
ตื่นเต้น จริงนะ
ก็เลยแบบนะ
แต่ก็นั่นแหละก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแบบ อาจเป็นหนึ่งชั่วโมงสั้นๆแต่รู้สึกแบบเราได้อะไรไปต่อยอดเยอะมาก
จริงได้ไงแบบได้อะไรเยอะมากนะมามาทริปกระบี่เนี่ย
ใช่
ได้ว่าอุปสรรคในการ <laughs> ในการฝนตกหรืออะไรเงี้ยเออ
ใช่แต่แบบว่าเราเข้ามาในช่วงที่มีพายุพอดี
ใช่ครับ
ฝนก็ตกทุกวันครับ
อืม อ่าเดี๋ยวผมกับเจมไปแล้วนะครับผม
โอเคครับ
ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับหนึ่งพันแปดสิบสองคนแปดสิบเก้าหรือคนที่เข้าเข้าเข้ามาแล้วก็ออกไปก็ขอบคุณด้วยนะครับผม ก็ไปตามพวกเราสองคนแล้วก็พี่ๆ Domundi คนอื่นด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับฝันดีนะครับ
สวัสดีครับผม อ่ะกดผิด